หลายครั้งในชีวิตของเรา เราอาจจะเคยตั้งคำถามว่า ทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดี หรือทำบุญแล้วทำไมไม่ได้บุญ บางคนเห็นคนที่ทำความชั่วกลับได้ผลดี บางครั้งเราก็รู้สึกท้อแท้และสงสัยว่า เหตุใดคนที่ไม่ได้ทำความดีกลับประสบผลสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน ในขณะที่คนพยายามทำความดี กลับไม่ได้รับผลตอบแทนอย่างที่คาดหวัง บางครั้งเราอาจจะเห็นคนที่โกหกหลอกลวง หรือกระทำผิดกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง ร่ำรวยขึ้นมาเพียงแค่ชั่วข้ามคืน และมันอาจทำให้เรานั้นเกิดความสับสนว่าการทำความดีนั้นไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ที่ดีได้เสมอไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว การทำความดีและการทำบุญนั้นมีผลในทางที่ถูกต้องตามหลักธรรม แม้บางครั้งผลที่เห็นอาจจะไม่เป็นตามที่เราคาดหวังในทันที แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี หรือทำบุญแล้วไม่ได้บุญ สิ่งที่เราทำนั้นเป็นเหมือนการปลูกต้นไม้ของชีวิตเรา และการเลือกชนิดของต้นไม้ที่เราจะปลูกเองก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเช่นกัน การทำบุญและการทำความดี เปรียบเหมือนกับการปลูกต้นไม้ดีในสวนแห่งชีวิตเรา เรากำลังปลูกต้นไม้ดีเอาไว้ในใจและในโลกของเรา แม้ว่าบางครั้งผลลัพธ์ที่เราคาดหวังนั้นอาจจะไม่ได้เห็นผลในทันที แต่มันก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ เราต้องให้เวลาและการดูแลเอาใจใส่ ต้นไม้ที่เราปลูกจะค่อยๆเติบโตช้าๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันเติบโต มันจะให้ผลไม้ที่ดีและมีคุณค่ากลับมาอย่างแน่นอน การทำบุญก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน แม้ผลบุญอาจจะยังไม่เห็นชัดในขณะนั้น แต่เชื่อเถอะว่ามันจะค่อยๆสะสมและส่งผลให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต แม้บางครั้งเราอาจไม่เห็นผลในทันที แต่มันก็เป็นการปลูกผลไม้ดีให้กับชีวิตของเรานั่นเอง ส่วนการทำชั่วก็เปรียบเหมือนกับการปลูกต้นไม้พิษ เป็นการปลูกต้นไม้พิษ แน่นอนในตอนที่ปลูกลงดิน คนอื่นที่มองก็ว่าไม่เห็นเขาได้รับผลเสียอะไรเลยนี่ เขาทำความชั่วแต่ทำไมถึงถูกรางวัลที่หนึ่งบ้าง ทำมาค้าขายดีบ้าง ประสบผลสำเร็จในชีวิตบ้าง ก็แสดงว่าในอดีตก่อนหน้านั้นหลายเดือน หลายปี หรือหลายภพหลายชาติ คนผู้นั้นเคยปลูกต้นไม้ดี ผลไม้นั้นดันมาสุกงอม ให้ผลในตอนนั้นพอดี แต่ให้รู้เลยว่าอีกไม่นานในวันข้างหน้า ผลไม้พิษที่เขาเพิ่งปลูกลงไปนั้น จะให้ผลลัพธ์กับเขาอย่างแสนสาหัสแน่นอน เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอไม่ช้าก็เร็ว ในทางพุทธศาสนา การทำบุญมีอยู่สิบวิธี หรือที่เราเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบ ซึ่งเป็นการกระทำที่สามารถนำไปสู่ความดีและการพัฒนาคุณธรรมในตัวบุคคล โดยการทำบุญนั้นจะช่วยเสริมสร้างจิตใจให้บริสุทธิ์ และส่งผลให้ผู้ทำนั้นได้รับผลบุญในระดับต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การให้ทาน ทานามัย หมายถึงการให้ การสละ หรือการแบ่งปัน โดยไม่จำกัดว่าเป็นสิ่งของหรือเงินทอง การให้ทานจะช่วยลดความเห็นแก่ตัว และทำให้เรามีจิตใจที่เปิดกว้าง ยอมรับผู้อื่น การให้ทานช่วยบรรเทาความทุกข์ของผู้รับ และส่งผลให้สังคมโดยรวมเกิดความสงบสุข นอกจากนี้แล้ว การให้ทานยังช่วยให้เราไม่ยึดติดกับวัตถุ และเสริมสร้างความเป็นมิตรในสังคมได้อีกด้วย สอง การรักษาศีล ศีลมัย การรักษาศีลหมายถึงการประพฤติปฏิบัติตนตามข้อกำหนดทางพุทธศาสนา เช่น ศีลห้า ศีลแปด ซึ่งเป็นการฝึกฝนตนให้ปฏิบัติอย่างเหมาะสม ทั้งในทางกายและวาจา การรักษาศีลช่วยลดการเบียดเบียนผู้อื่น และช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น เช่น ไม่ไปทำการทุจริต ไม่โกหกหลอกลวง และไม่ทำร้ายผู้อื่น ซึ่งส่งผลให้ชีวิตมีความสุขขึ้น และสังคมโดยรวมก็จะเกิดความสงบ สาม เจริญภาวนา ภาวนามัย คือการฝึกจิตใจเพื่อให้สงบและเกิดปัญญา การเจริญภาวนาอาจทำได้โดยการนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์ การสวดมนต์เป็นประจำช่วยให้จิตใจสงบขึ้น และช่วยเตือนสติให้เราไม่หลงไปในทางที่ผิด เมื่อจิตใจสงบและมีปัญญา ก็จะทำให้เราสามารถเห็นความเป็นจริงและเข้าใจสิ่งต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สี่ การอ่อนน้อมถ่อมตน อปาจายนามัย การอ่อนน้อมหมายถึงการลดความยึดมั่นในตัวตน และเปิดใจยอมรับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ หรือการแสดงความเคารพต่อความคิดเห็น และวิถีปฏิบัติของผู้อื่น การอ่อนน้อมช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคล ทำให้เกิดความสงบในสังคมและครอบครัว ห้า การช่วยขวนขวายทำในกิจที่ชอบ ไวยาวัจมัย คือการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นในกิจกรรมต่างๆ เช่น การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน การช่วยดูแลบ้านของเพื่อนบ้านในขณะที่เขาไม่อยู่ การทำบุญในลักษณะนี้จะช่วยเสริมสร้างความรักและความสามัคคี และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม หก การให้ผู้อื่นร่วมทำบุญกับเรา ปฏิทานามัย การเปิดโอกาสให้คนอื่นมาร่วมทำบุญกับเรา เป็นการขยายผลบุญออกไปให้ครอบคลุมมากขึ้น โดยไม่เก็บบุญไว้คนเดียว การให้ผู้อื่นเข้าร่วมทำบุญช่วยเสริมสร้างความเมตตาและขยายผลของการทำความดีต่อสังคม เจ็ด การอนุโมทนาส่วนบุญ ปัตตานุโมทนามัย คือการยินดีในผลบุญที่ผู้อื่นทำโดยไม่อิจฉาหรือระแวง หากเรายินดีในบุญของผู้อื่นก็จะทำให้ใจเรานั้นเบิกบานและไม่เศร้าหมอง การอนุโมทนากับผู้อื่นจะทำให้จิตใจของเราบริสุทธิ์และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข แปด การฟังธรรม การฟังธรรมเป็นวิธีการที่ช่วยเพิ่มพูนปัญญา โดยไม่จำเป็นต้องฟังจากพระสงฆ์เท่านั้น การฟังธรรมจากแหล่งต่างๆ เช่น เทป ซีดี หรือการฟังจากผู้รู้ การฟังธรรมที่มีประโยชน์จะช่วยให้เกิดความรู้และปัญญาในการดำเนินชีวิต และช่วยให้เราเข้าใจธรรมะที่ถูกต้อง เก้า การแสดงธรรม ธรรมเทศนามัย การให้ธรรมะหรือข้อคิดที่ดีแก่ผู้อื่น เป็นการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ เพื่อช่วยให้ผู้อื่นดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง การแสดงธรรมทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับได้รับผลประโยชน์ และช่วยให้ผู้ให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ สิบ การทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสม ทิฏฐุชุกรรม การไม่ยึดมั่นในความคิดของตน และพร้อมที่จะแก้ไขความเข้าใจให้ถูกตามธรรม การไม่ถือทิฏฐิและการปรับปรุงตนเองให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ จะช่วยให้เราเข้าใจโลกได้มากขึ้นและดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง การทำบุญทั้งสิบข้อนี้เป็นวิธีการทำบุญที่ทำได้ง่ายๆ และไม่จำเป็นต้องมีกำลังทรัพย์หรือความสามารถพิเศษ สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องมีเจตนาที่ดี และพร้อมที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้บุญนั้นมีผลเต็มที่ การทำบุญเพื่อให้ได้บุญมากหรือได้น้อยนั้นขึ้นอยู่กับหลักสามประการดังนี้ หนึ่ง ผู้รับควรเป็นบุคคลที่มีศีลและคุณธรรม แม้ว่าผู้รับจะไม่จำเป็นต้องเป็นพระสงฆ์หรือนักบวช แต่ถ้าผู้รับเป็นคนที่มีคุณธรรมและประพฤติปฏิบัติตามหลักศีลธรรม ผลบุญจะยิ่งเต็มที่ อย่างไรก็ตาม หากผู้รับเป็นคนที่ประพฤติไม่ดี หรือไม่รักษาศีล อาจทำให้บุญนั้นลดน้อยลงไปได้ ตัวอย่างเช่น การให้เงินแก่เพื่อนที่นำไปใช้ในกิจกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น การนำไปเล่นการพนัน การเสพยา หรือให้พระที่เล่นหวย ผลบุญในกรณีนี้ก็จะลดลงตามไปด้วย สอง วัตถุสิ่งของที่ให้จะต้องบริสุทธิ์และได้มาโดยสุจริต ซึ่งหมายถึงของที่เรานำไปให้ต้องมีความเหมาะสมและมีประโยชน์ต่อผู้รับ หากเป็นของที่ได้รับมาอย่างผิดกฎหมาย หรือไม่สุจริต แม้จะนำไปทำบุญก็จะทำให้ผลบุญนั้นไม่สมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากของที่มีคุณภาพไม่ดี หรือไม่เหมาะสมกับผู้รับ ตัวอย่างเช่น การให้เสื้อผ้าหรือของเล่นแก่เด็กกำพร้า ควรเลือกสิ่งของที่ใช้ได้จริงๆ เพราะของที่ดีก็จะทำให้ผู้ให้ได้บุญมากยิ่งขึ้น สาม ผู้ให้ต้องเป็นผู้มีศีลและคุณธรรม พร้อมทั้งมีเจตนาที่ดี จะทำให้มีบุญกุศลในการทำบุญ ถ้าผู้ให้มีจิตใจที่ตั้งมั่น และมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ผลบุญจะมากขึ้นอย่างแน่นอน จะเห็นได้ว่าก่อนจะถวายของแก่พระสงฆ์ ส่วนมากจะไหว้พระรับศีลก่อน เพื่อให้ผู้ให้มีศีลที่บริสุทธิ์ และมีจิตใจที่สงบก่อนจะถวายทาน การทำบุญนั้นไม่ได้อยู่แค่การกระทำเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับจิตใจของผู้ให้ด้วย การที่ผู้ให้มีจิตใจหรือมีเจตนาที่ดี และเต็มใจที่จะให้ จะทำให้ผลบุญที่ได้รับนั้นมีความบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ ดังนั้นเจตนาหรือความตั้งใจในขณะที่ทำบุญจึงมีความสำคัญมาก ขออธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ว่า เมื่อเราศรัทธาที่จะทำบุญ ในระหว่างจัดเตรียมข้าวของอาหารที่จะใส่บาตร จิตใจตอนนั้นก็มีความสุขยินดีที่จะทาน ในระหว่างใส่บาตร จิตใจเราก็ยังยินดี อิ่มอกอิ่มใจที่จะให้ทาน เมื่อให้ทานเสร็จ จิตใจเราก็ยังมีความปลื้มปิติ อิ่มอกอิ่มใจ มีความสุขที่ได้ให้ทาน อาการทั้งสามนี้เป็นเครื่องการันตีว่าได้บุญอย่างแน่นอน แต่ถ้าข้อใดข้อหนึ่งด่างพร้อยบกพร่องไป บุญก็อาจจะลดลงไปบ้างตามเหตุปัจจัย ญาติโยมนิยมถามพระก็คือ ทำบุญเยอะ ทำบุญทุกวันแบบนี้ ดิฉันจะได้บุญกับเขาบ้างหรือไม่เจ้าคะ ให้ทุกท่านสังเกตตัวเองว่า ถ้าการทำบุญทุกครั้งเรามีอาการปลื้มปิติ น้ำตาแห่งความปิติ หลังจากทานเสร็จบุญได้เยอะอย่างแน่นอน แต่ปลื้มปิติไม่มาก ทำตามเพื่อนบ้าง ทำเพราะหน้าที่การงานบ้าง บุญก็จะลดน้อยลงตามลำดับ แต่ถ้าเราเกลียดพระรูปนี้มาก เรารู้ว่าพระรูปนี้เล่นแต่หวย จ้องแต่โทรศัพท์ ไม่สำรวมเลย จิตใจเจตนาไม่อยากใส่บาตร แต่ต้องใส่เพราะหน้าที่ แบบนี้จะไม่มีอาการปลื้มปิติเอิบอิ่มใจอย่างแน่นอน แถมยังมีอคติไม่พอใจ การทำบุญแบบนี้ ได้บุญน้อยมาก จนถึงอาจจะไม่ได้บุญเลย คลิปจบไปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และช่วยแนะนำชี้แนะหลักธรรมแลกเปลี่ยนคติธรรมด้วยนะครับผม